อากาศจะพึ่ง กล่อง ต้องเป็นกล่องของขวัญอย่างแน่นอนเฮ้ยแต่ว่า สีดำอย่างนี้ อาจจะเป็นระเบิด ปัง โอ้โห หัวใจจะวายตายน้องแพทริก
สนุก
โอ้โห
ขอโทษครับ
ตกใจแล้วครับกล่องอะไรเนี่ย
นี่เหรอครับเขาเรียกว่ากล่องปริศนาครับ
ครับ
แต่จะปริศนายังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ได้รู้แล้ว
จริงเหรอ
การทดลองกล่องปริศนา และอุปกรณ์การทดลองของเราก็คือกล่องกระดาษที่เจาะรูด้านบนแบบนี้ครับ
วิธีการพิสูจน์กล่องปริศนาครับผมก็ต้องใช้ นี่ครับ
ยังไงครับ
ทิชชู่
ทิชชู่เนี่ยนะครับ
ครับผม
มันจะปริศนายังไง
วิธีการทำเนี่ยง่ายๆเลยทิชชู่มา2แผ่นนะครับแผ่นหนึ่งวางไว้อย่างนี้
ครับ ครับ
อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยก็วางไว้อย่างนี้ครับ
อ่าฮะแล้วไงครับ
เสร็จแล้วครับ ถ้าก็จะตบกล่องนี้ ให้พี่แยกทายว่า มันจะเกิดอะไรกับทิชชู่ระหว่างกอไก่
ครับ
มันจะถูกดูดลงไปเลยกับขอไข่เนี่ยมันจะลอยขึ้นครับ
ครับ
ทายว่าอะไรครับ
ง่ายๆเวลาตกกล่องใช่ไหมครับปุ้งมันก็จะมีแรงดันอากาศซึ่งดันออกมาพอดันมาปุ๊บกระดาษทิชชู่ก็ลอยขึ้นทิชชู่ลอยขึ้น
ได้เลยนั้นไปทายว่าดูดลงนะ ก็ต้องตรงกันข้ามกัน
เดี๋ยวคอยดูพี่ต้องถูกแน่นอน
พร้อมนะครับพี่โยกเยก
พร้อมครับ
ดูกันเลยครับ
มา1 2 3
2 3นี่ครับ
เย
ถูกดูดลงไปจริงๆด้วย
้ พี่ตอบผิดใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ผิดไปได้ยังไง
ชนะเรามาดูกันอีกแบบหนึ่งนะครับ
นะครับ
ถ้าทิชชู่เนี่ยวางไว้อย่างนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างดูดลงกับลอยขึ้นเหมือนเดิมครับ
วางอย่างนี้ ก็คือทิชชู่เนี่ยดูดลงที่ไทยลอยขึ้นแต่ดูดลง ต้องตรงข้ามกันแน่นอน
นั่นก็คือ
ลอยขึ้น
งานแพทไม่เหมือนใครครับตอบลอยขึ้นเหมือนกันครับ
เอา
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เหมือนแล้วนะ
1 2 3ลอยขึ้นจริงๆด้วยครับ
2 3 ลอยขึ้นหน้าเลยครับ เย้
ทำไมกันนะ เมื่อเรานำกระดาษสองแผ่นมาวางบนกล่องในลักษณะนี้ เมื่อตบด้านข้างกล่อง กระดาษจึงถูกดูดลงไป แต่เมื่อวางไว้แผ่นเดียวกลับลอยขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราวางกระดาษเพียงแผ่นเดียวแล้วตบกล่อง อากาศในกล่องจะดันให้กระดาษลอยขึ้นไป ในทางกลับกัน ถ้าเราวางกระดาษสองแผ่นต่อกัน เมื่อตบกล่อง อากาศจะผ่านช่องเล็กระหว่างกระดาษขึ้นไป และในขณะที่เราปล่อยมือออกจากกล่อง จะทำให้อากาศที่อยู่บริเวณเหนือกระดาษกลับผ่านช่องเล็กๆระหว่างกระดาษเข้าไปในกล่องอย่างรวดเร็ว จึงทำให้กระดาษถูกดูดกลับเข้าไปในกล่องด้วยนั่นเอง